มาเราไม่น้อยหน้าฮะ ไม่แน่เราอาจจะไหลปลายก็ได้ฮะโอ้โห โอ้โห และในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเป็นวัยรุ่นบางแสนครับผมโอ้โห โคตรซิ่งโคตรเฟี้ยวโคตรแซดรอบเนี้ยนะครับรอบนี้ผมก็จะมาเป็น All New นะครับ All New รังสิตลู่ลู่กันอยู่นะครับผมก็จะมาซิ่งในเอ่อ Roblox นะครับ map เอ่อบางแสนนะครับก็เดี๋ยวมาลองรถกันดีกว่าว่ารถที่ผมซื้อมาเนี่ยจะแรงแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวให้ดู detail ก่อนแล้วกันว่า detail รถเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนนะและนี่คือรถของผมนะครับที่ผมจะใช้ซิ่งในคลิปนี้นะก็คือเป็นรถที่เอ่อผมซื้อมานะครับในราคา ห้าหมื่น บาทนะครับเออ ห้าหมื่น ใน Roblox นะครับผมโอเคดีไซน์รถก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู detail อีกรอบนึงและคันนี้ก็เป็นทะเบียนไทยด้วยเป็นไงจากสงขลานะครับผมอ๋อการแต่งรถก็ประมาณนี้ท้ายต่ำๆหน่อยนะครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยแฮชแท็กท้ายไฟแลบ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 คันนี้ก็แต่งมาค่อนข้างเต็มนะเออแต่งมาค่อนข้างเต็มนะครับผมภายในล่ะภายในนี่โอ้โหนี่มีจอด้วยนะครับส่วนภายในรถนะครับก็จะเป็นเบาะหลังแข็งนะเออเบาะหลังแข็งนะแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยภายในก็แต่งนะครับภายนอกก็มีโอ้โหจิฟฟงจิฟฟี่ก็มีครับผมเออหือก็เต็มระบบเหมือนกันนะเนี่ยและมันถึงเวลาแล้วล่ะวัยรุ่นบางแสนอย่างผมเนี่ยจะต้องไปซิ่งกับไอ้ท้ายไฟแลบของผมแล้วล่ะแล้วผมตั้งชื่อคันนี้ไว้แล้วด้วยนะครับคันนี้ชื่อว่าสกายบูฮะ ชื่อแม่งโคตรเท่ไม่ต้องพูดเยอะครับลู่ๆกันอยู่เป็นว่าในคลิปนี้ก็จะใช้จอยพวงมาลัยเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเล่นกับเกม Roblox เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ใช้จอยพวงมาลัยเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นเนาะก็เป็นเกมขับรถมันก็ต้องคู่กับจอยพวงมาลัยอยู่แล้วเดี๋ยวเราลองไปซิ่งกันเลยดีกว่าว่ารถคันนี้เนี่ยท้ายไฟแลบหรือว่าสกายบูของผมเนี่ยมันจะแรงหรือเปล่าเออมันจะได้เฟี้ยวฟ้าวกับเขาหรือเปล่านะฮะแล้วก็ซิ่งใน map บางแสนด้วยเออเอาเป็นว่าไปเลย โอ้โหมีเพลงด้วยอ่าแล้วตอนนี้เราได้เริ่มขับไอ้สกายท้ายไฟแลบของเรานะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยซิ่งอยู่นะคันนี้ซิ่งอยู่นะ ไอไอไอที่แลบๆข้างหลังนี่คือไฟใช่ไหม <laughs> โอ้ท้ายไฟแลบว่ะ แต่คุมยากอยู่นะนี่ มาครับอันนี้ก็เป็น map บางแสนนะครับใน Roblox นะครับผมเออ โอ้ มาลองโอ้โหรอบตัดไวอยู่นะ <laughs> รอบตัดไวจังอะเรามาลองรถกันนะครับว่าไอ้รถท้ายไฟแลบสกายบลูของผมเนี่ยมันแรงหรือเปล่านะเมื่อกี้นี้ลองแล้วมันแปลกๆนะครับผม เฮ้ยลองเปล่าลองเปล่าเมื่อกี้นี้เห็นรถแวบๆมันไปไหนแล้ววะเอาที่มันซิ่งมาเมื่อกี้นั้นไปไหนแล้ววะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าหกเกียร์คันนี้มันแรงแค่ไหนเลยครับเป็นสกายบลูท้ายไฟแลบของเรานะฮะหนึ่งสองสามไปครับผม ไปครับเกียร์สองฮะเกียร์สามฮะ เกียร์สี่ครับ เกียร์ห้าครับ เกียร์ห้าเกียร์หกครับผม โอ้โหโคตรแรงเลย <laughs> อุ้ย เอ้าลืมโอ้ย อือหือ ก็ก็ แรง แรงอยู่แหละมันมีคนแถวนี้ไหมเนี่ย คนเขาไปไหนหมดวะ เออเว้ยคนหายไปไหนหมดเนี่ย เอ้า อ๋อนี่ไงมีมีมอไซค์อยู่มีมอไซค์อยู่ เอาเฮ้ยชนเราด้วยเฮ้ย นายชนเราอ่ะลองไหมลองไหม โอ้โห เฮ้ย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 เหมือนเหมือนจะเอาอ่ะเหมือนจะเอาอ่ะเฮ้ยจะลองเหรอไปดิปะ ไปดิ ไหลมายัง ไหลมายัง เอาไปไหนแล้ววะอยากจะลองกับมอไซค์สักหน่อย ไปครับเกียร์สองฮะ เกียร์สามฮะเกียร์สี่ตัดไวไปนิดนึงนะคันนี้ น่าจะเน้นโชก มากกว่านะครับโอ้โหเมื่อกี้นี้มันเห็นยกล้อหลังได้ <laughs> อันนี้ไงเฮ้ยเพื่อนลองหน่อยไหมเพื่อน ลองกับท้ายไฟแลบเราหน่อยไหม เออ กลับรถก่อนคือ map มันก็ไม่มีอะไรมากนะส่วนมากผมว่าน่าจะเน้นแบบว่ามี meeting หรือว่ารวมแบบกลุ่มเพื่อนๆน้องๆนะครับเออมาถ่ายลงถ่ายรูปกันผมว่าได้อยู่นะ เออเพราะว่ามันจะมีมุมกล้องที่แบบว่าเราสามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะเออไหนๆ นี่ไง <laughs> เน้นโชว์เน้นโชว์เดี๋ยวพาทุกคนไปดูรถหน่อยแล้วกันว่าในเซิร์ฟนี้เนี่ยมีรถอะไรบ้างนะ เพราะใน map นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะเน้นน่าจะเน้นแบบว่าดูรถโชว์รถซะมากกว่า โอ้แต่เอ้ยทำไมของมันดูแรงจังวะ <laughs> ทำไมของเรามันดูไม่แรงเลย เอาเอา เอารถติดไปไรเดี๋ยวเราเดินไปเอาก็ได้นะครับเออ ข้ามทางม้าลายเดี๋ยวข้ามทางม้าลาย อ่าเดี๋ยวพาทุกคนไปดูรถดีกว่านะครับในเซิร์ฟนี้ก็จะมีรถประมาณนี้นะครับแล้วก็เราต้องดูเงินด้วยว่าเงินเราเนี่ยพอซื้อรถคันไหนบ้างนะครับซึ่งของผมเนี่ย ก็พอซื้อหลายคันอยู่เนาะแต่คันนึงก็เนี่ยมีหลักแสนยันหลักไอ้นี่เลยนะหลักล้านเออนี่ ดีแม็ก โตปี สองพันยี่สิบ นี่ก็หลักล้านนะครับอันนี้ก็ เจ็ดแสน สองแถว เจ็ดแสน เลยเหรออ่ามีนี้บัสแท็กนะครับบัสเทคเหรอบัสเทคเออซึ่งซื้อได้นะแต่ผมจะซื้ออีกสักคันหนึ่งแล้วกันดูดีโว่ไหมเฮ้ยคอกดีกว่ามั้งเนี่ยตาหวานว่ะมาผมเอาคันนี้แหละอ่าซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ spawn แล้วก็รอประมาณแปดวินาทีนะครับแล้วรถเราก็จะถูก spawn มาให้นี่และคันนี้นะครับก็จะเป็นรถคอกซิ่งนะครับคันนี้คอกซิ่งนะไม่มีทะเบียนด้วยในรถมีอะไรบ้างนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวนะ จอรถรีโวมันเป็น Windows ด้วยเหรอวะโอ้โหเชโดโคตรเฟี้ยวเออมันธรรมดาที่ไหนอะดูเอาโอเคแล้วคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะที่ผมเนี่ยได้เรียกแล้วก็ spawn แล้วก็ซื้อมาเมื่อกี้นี้นะครับในราคา หนึ่งแสน บาทโอ้โห คันนี้ก็ไม่มีชื่อแล้วกันเอาเป็นว่าสีแดงก็แรงฤทธิ์อยู่แล้วนะผมว่าคันนี้น่าจะแรงนะเดี๋ยวเราลองมาขับกันดีกว่าว่าไอ้กระบะคอกซิ่งคันนี้มันจะซิ่งหรือเปล่านะคันนี้ถือว่าเป็นคันปิดท้ายของคลิปนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมาลองขับดีกว่ามาน่าจะแรงว่ะผมสัมผัสได้ถึงความแรงนะแดงแรงฤทธิ์ของเราอ่าเดี๋ยววนก่อนวนก่อน อุ้ย มาครับวนครับ เดี๋ยวเรามาลองความแรงเลยดีกว่าว่าคันนี้มันแรงหรือเปล่านะครับ โอเคเตรียมตัวออก เดี๋ยวเบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อน คันนี้เสียงไม่ดังมากคันนี้เสียงไม่ดังมากนะ มาครับเตรียมตัวฮะไปฮะเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ โอ้ยโคตรแรงเลย <laughs> เกียร์ห้า เกียร์ห้า เกียร์หก วิ่งเท่าไหร่ร้อยร้อยเท่าไหร่วะดูตรงไหนวะสองร้อยกว่านะคันนี้ โอ้ยสองร้อยกว่าก็แรงอยู่ลองเปล่าลองเปล่าลองไหมลองไหมถามแค่นี้แหละไปครับจังหวะนี้แข่งแบบไม่ต้องบอก โอ้โห ตามไม่ทัน ไม่แน่เราอาจจะไหลปลายก็ได้ฮะหรือเปล่าโอ้โหมองแทบไม่เห็นแล้ว โอ้โห ไม่เห็นปะวะโอ้ โห จี ที อาร์ จี ที อาร์ คว่ำไปแล้ว จี ที อาร์ คว่ำไปแล้วตีลังกาเลย โอ้โหโคตรแรงอันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีอ่ะเดี๋ยวเราไปจอด meeting หน่อยไปจอดแบบว่า วันนี้เขาน่าจะถ่ายรูปปะ อ่าขอจอดด้วยขอจอดด้วยเฮียอ่าอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเจ้าของรถนะครับผมเออมาเราไม่น้อยนะฮะ โอเคตรงนี้ผมขออนุญาตปิดเสียงเพลงไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะโดนลิขสิทธิ์เอานะครับเออตอนนี้เราก็มาจอดรถ meeting กับใครไม่รู้นะครับก็เออเอามาเต้นใหญ่เลยอ่ะผมก็เต้นด้วยเหมือนกันไม่แพ้กันนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดเอ่อติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะว่าในคลิปต่อไปเนี่ยอยากดูรถอะไรอยากอะไรที่ไหนอย่างไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับโอเคนะเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากหรอกหลักๆในเซิร์ฟนี้ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวจะบอกชื่อ map แล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกชื่อ map ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าอยากเล่นหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับโอเคแบบนี้โดยรวมก็เหมือนเน้นเอ่อขับกินลมชมบรรยากาศกับเจอเพื่อนๆในเกมนะครับเออไม่มีอะไรมากหรอกแต่ก็ขับซิ่งๆเลยก็อาจจะไม่ได้แรงมากหรอกเออหรือเปล่ามันก็แรงอยู่มั้งแรงอยู่แหละมั้งเออก็โอเคตามนั้นเจอคลิปหน้า